มีใครเคยสงสัยไหมครับว่าตัวอักษร A B C D และ K ที่ติดอยู่ที่ถังดับเพลิง มันมีไว้บอกอะไร แล้วแต่ละชนิดเหมาะกับที่ไหน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ สัญลักษณ์พวกนี้ครับ เป็นตัวบอกประเภทของไฟและความสามารถในการดับไฟ อย่างเช่น A เป็นเพลิงไหม้ที่เกิดจากของแข็ง พวกไม้ ผ้า กระดาษ ยาง พลาสติก B จะเป็นเพลิงไหม้ที่ไหม้ในของเหลวติดไฟ เช่น พวกน้ำมัน ทินเนอร์ ก๊าซหุงต้ม จาระบี C จะเป็นเพลิงไหม้จากอุปกรณ์ไฟฟ้า ไฟฟ้าลัดวงจร D เพลิงไหม้ที่ทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับโลหะ เช่นโรงงานหลอมเหล็ก ส่วนตัว K จะเป็นเพลิงไหม้ที่เกิดจากน้ำมันที่นำมาประกอบอาหาร พวกไขมันสัตว์ครับ และสัญลักษณ์พวกนี้แหละครับ จะติดกำกับอยู่ที่ถังแต่ละประเภท เพื่อบอกว่าถังแต่ละชนิดมีศักยภาพในการดับไฟอะไรได้บ้าง ส่วนตัวเลขที่กำกับอยู่หน้าตัว A และตัว B เช่น สี่ เอ ห้า บี หก เอ ยี่สิบ บี ตัวเลขยิ่งมากครับ ยิ่งแสดงถึงประสิทธิภาพในการดับเพลิงมากยิ่งขึ้นครับ โดยปกติทั่วไปถังดับเพลิงที่เรารู้จักและใช้กันอยู่แพร่หลายมีอยู่ ห้า ชนิดครับ ชนิดแรกจะเป็นชนิดเคมีแห้ง อายุงานจะอยู่ที่ ห้าถึงสิบ ปี ส่วนใหญ่จะเป็นถังสีแดงครับ ดับไฟได้ทุกประเภท ยกเว้นประเภท K ประเภทนี้จะมีราคาไม่แพง หาซื้อได้ง่าย เมื่อนำไปใช้แล้วไม่สามารถเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้นะครับ ต้องรีบนำไปเติมเคมีให้พร้อมใช้อยู่เสมอ ชนิดถัดไปเป็นชนิดเคมีสูตรน้ำ ส่วนมากจะมีถังสีเขียว เมื่อฉีดแล้วจะระเหยไปเอง ไม่ทิ้งคราบสกปรก สามารถดับไฟได้ทุกประเภทเช่นกัน แต่ราคาจะแพงกว่าเคมีแห้ง เหมาะสำหรับสถานที่ที่ใช้เครื่องไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก เช่นสถานที่ทำงานสำนักงานออฟฟิศครับ ชนิดถัดมาจะเรียกว่าชนิดฮาโลตอน ใช้ดับไฟได้ดีครับ และไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้า ดับไฟได้ทุกประเภท ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เหมาะสำหรับใช้ภายในบ้านเรือนครับ ชนิดถัดมาหลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาแล้วนะครับ กับชนิดของ ซี โอ ทู ถัง ซี โอ ทู เนี่ย ป้ายกระบอกฉีดจะเป็นทรงกว้าง และเมื่อฉีดออกมาจะมีไอเย็นคล้ายน้ำแข็งแห้ง จะช่วยทำให้ลดความร้อนของไฟได้ดี ฉีดแล้วจะไม่ทิ้งคราบ เหมาะสำหรับสถานที่ที่มีเครื่องจักรเยอะๆครับ ชนิดสุดท้ายจะเป็นชนิดแบบโฟมครับ ซึ่งเมื่อฉีดออกมาจะเป็นฟองคลุมผิวเชื้อเพลิงที่ลุกไหม้อยู่ จะดับได้ดีในไฟชนิด A และ B แต่ต้องระวังนะครับ เพราะไม่สามารถดับไฟชนิด C ได้ครับ เพราะโฟมมีส่วนประกอบของน้ำเป็นหลักนะครับ และถังดับเพลิงชนิดนี้ก็จะเหมาะสำหรับภาคอุตสาหกรรม และโดยส่วนมากตัวถังจะทำจากวัสดุสแตนเลสครับ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราก็สามารถเลือกซื้อถังดับเพลิงได้เหมาะกับวัตถุประสงค์ของเราแล้วล่ะครับ หรือต้องการจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาทางข้อความด้านล่างได้เลยครับ